โครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 ช่วงที่ 1 เริ่มงานก่อสร้างเขื่อนกันทรายเมื่อวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2565 โดยการขนส่งหินจากทางบกจากโรงโม่หินบริษัทอิตาเลียนไทยมายังพื้นที่โครงการระยะทางประมาณ 17 กิโลเมตร งานก่อสร้างเขื่อนกันทรายในส่วนหินชั้นรองพื้นและส่วนหินแกนกลางแล้วเสร็จเมื่อเดือนมกราคม พุทธศักราช 2566 โดยพร้อมสำหรับงานถมทะเลในพื้นที่ 550 ไร่ ความก้าวหน้าปัจจุบันข้อมูลณวันที่ 27 กันยายน พ.ศ. 2567 จากแผนงานที่ตั้งไว้ 92.51% งานก่อสร้างแล้วเสร็จคิดเป็น 95.03% ซึ่งเร็วกว่าแผนงานที่ตั้งไว้ 2.52% งานก่อสร้างถนนทางเข้าออกโครงการก่อสร้างเป็นสะพานยกระดับถาวรเพื่อเชื่อมการจราจรระหว่างพื้นที่โครงการท่าเรือระยะที่ 1 กับโครงการท่าเรือระยะที่ 3 ในช่วงข้ามท่อผลิตภัณฑ์มีการติดตั้งโครงเหล็กเพื่อป้องกันรถพลิกคว่ำลงด้านล่างในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุบนสะพานปัจจุบันมีความก้าวหน้า 93.66% คงเหลืองานก่อสร้างในส่วนถนนด้านในโครงการและระบบสาธารณูปโภคได้แก่งานก่อสร้างพื้นทางคอนกรีตงานก่อสร้างรางระบายน้ำงานก่อสร้างระบบดับเพลิงและงานก่อสร้างระบบไฟฟ้า งานก่อสร้างเสาหลักไฟนำร่องสำหรับระบบนำทางเดินเรือ งานก่อสร้างเขื่อนกันทรายความก้าวหน้างาน 99.13% โดยหินเกาะชั้นนอกสุดใช้วัสดุเป็นคอนกรีตหล่อสำเร็จหรือเรียกว่าแอคโครพอดทดแทนการใช้หินจากธรรมชาติซึ่งผลการออกแบบสามารถสลายพลังงานของคลื่นและลดผลกระทบต่อลักษณะสันฐานวิทยาชายฝั่งได้ดีกว่าการใช้หินอีกด้วย งานผลิตแอคโคพอดจำนวน 74,464 ตัวดำเนินการหล่อแล้วเสร็จ 72,932 ตัวและติดตั้งแล้ว 54,070 ตัวมี 3 ขนาดได้แก่ 1 ลูกบาศก์เมตร 2 ลูกบาศก์เมตรและ 4 ลูกบาศก์เมตรลักษณะการใช้งานต่างกันที่ระดับความลึกของพื้นทะเลและการรับแรงกระทำของคลื่น งานผลิตเขื่อนกันคลื่นประเภทคอนกรีตหล่อสำเร็จหรือเคซองโดยใช้เรืออู่ลอยหรือ floating dock จากประเทศจีนในการก่อสร้างเมื่อแล้วเสร็จจะมีลักษณะเป็นกล่องคอนกรีตขนาดกว้าง 15 เมตร ยาว 25 เมตร และสูง 15 เมตร งานขุดลอกและถมทะเล โครงการเลือกใช้เรือขุดลอกแบบหัวสว่าน โดยทรายที่ได้จากการขุดลอกจะถูกลำเลียงผ่านท่อส่งทรายมายังพื้นที่โครงการด้วยปั๊มของตัวเรือ ปัจจุบันงานถมพื้นที่แล้วเสร็จประมาณ 530 ไร่ จากทั้งหมด 550 ไร่ งานก่อสร้างเขื่อนกันคลื่น ปัจจุบันมีความก้าวหน้า 87.53% มีระยะทาง 1.65 กิโลเมตร โดยลักษณะการก่อสร้างแบ่งเป็น 2 ประเภทคือ การก่อสร้างเป็นเขื่อนหินกันคลื่นระยะทาง 1 กิโลเมตร และเป็นเขื่อนกันคลื่นประเภทคอนกรีตหล่อสำเร็จหรือเคซอง 650 เมตร ด้านในเคซองจะถูกถมด้วยทรายจนเต็ม และด้านบนก่อสร้างเป็นพื้นคอนกรีตเสริมเหล็ก งานก่อสร้างท่าเทียบเรือบริการจำนวน 4 ท่า เพื่อจอดเรือทักสำหรับการลากจูง ปัจจุบันมีความก้าวหน้า 95.33% อยู่ระหว่างงานเทคอนกรีตเสาเข็ม และงานหล่อคอนกรีตในส่วนคานโครงสร้างหลัก เพื่อที่จะรองรับการติดตั้งแผ่นพื้นสำเร็จของงานพื้นสะพานต่อไป